สวัสดีครับผมก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ นานๆนานๆนะครับจะมีงานประเภทนี้ขึ้นมานะครับก็คืองานล่วงหน้าไม่ใช่งานล่วงหน้าสิต้องเรียกว่างานวันนี้นะครับก็จะเป็นแถบสีเหลืองๆอย่างเงี้ยครับผมนะงานเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแถบสีส้มงานของพรุ่งนี้ก็จะเป็นแถบสีฟ้านะครับก็ถือว่าที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อประเดิมนะครับเพื่อประเดิมเพื่อประเดิมแอปอ่าตัวตัวใหม่ที่ผมเพิ่งรับได้นะครับวันนี้ก็จะไปส่งสีลมก็ถือว่าอ่านได้ไหมก็บอกว่าอ่านได้แล้วตั้งใจรับไหมก็ต้องรับอะครับถ้าไม่รับผมก็ไม่มีคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับว่า งาน วันนี้นะครับผม นะครับ นะก็ถือว่าส่งไกลไหมร้อยแปดสิบสองบาทไปส่งไหนเอ่อเนี่ยไปส่งเนี่ยทาวเวอร์ฟู้ดสตาร์ทาวเวอร์ น่าจะเป็นตึกอะครับผมนะถ้าอืม นะก็ต้องรอเวลาเดี๋ยวผมโทรหาเขาก่อนแล้วกันนะครับผม
ฮัลโหลค่ะ
อ่าสวัสดีครับจากลาล่านะครับผม
ค่ะ
อ่าโทรมายืนยันรับสินค้านะครับผม
ค่ะบ่ายสามนะคะ
อ่า อ่าบ่ายสามใช่ไหมครับบ่ายสามคือเข้าไปรับได้เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับผมครับอ่าแล้วก็ไปส่งที่ตามหมุดนะครับอ่าทาวเวอร์ใช่ไหมครับไป อ๋อโอเคครับให้ไปส่งบนตึกหรือว่าเอ่อรออยู่หน้าครับ
เออ ไม่ไม่ใช่ตึกค่ะ มันเป็นบ้านติดถนนเลยค่ะ
อ๋อบ้านติดถนนเอ่อขอสอบถามอีกรอบนึงนะครับ ถูกต้องนะครับ
มันปักไม่ค่อยตรง
ศูนย์สี่
มันติดกับประตูทางเข้าโรงพยาบาลเลย
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าขอบ้านเลขที่หน่อยครับเผื่อว่าจะได้เป็น
หนึ่ง
หนึ่ง
ค่ะหนึ่งศูนย์สี่ห้าค่ะ
หนึ่งศูนย์สี่ห้าโอเคครับผมติดกับโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
อ่าเมื่อกี้เพื่อนๆก็ได้ยินแล้วนะครับก็ถือว่าเราได้งานล่วงหน้ายังไงได้ดันเดี๋ยวนี้ยังไงเราต้องโทรไป confirm ก่อนนะครับว่าเราไปรับงานนะครับเผื่อว่าบางทีลูกค้าอาจจะชินกับที่ต้องมีคนโทรบอกนะว่าเออจะไปรับงานแต่ถ้าเราเราไม่โทรบอกอ่ะเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราไม่รับ หรือว่าเราไม่อยากไปหรือเปล่าเขาอาจจะยกเลิกทันทีก็ได้นะครับก็ถ้าได้งานก็แนะนำให้โทรทุกงานนะครับแล้วก็เมื่อกี้จะพูดถึงอะไรนะ เอ่อไป <laughs> ลืมคือในสมองลืมอ๋อพูดถึงตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นตึกนะครับนะแต่ว่าไม่ใช่มันเป็นบ้านหลังแล้วก็อาจจะมีเซ็นเซอร์ไม่ได้ยินเสียงบ้างก็คืออาจจะถามบ้านเลขที่ลูกค้าหรือไม่ก็ถามเบอร์โทรถามอะไรยิบยิบย่อยๆที่จะระบุบ้านลูกค้าชัดเจนนะครับผมอาจจะเซ็นเซอร์ไม่มีเสียงนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมโอเคเราก็รอ สิบห้านาฬิกานะครับก็อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงอย่างนั้นก็ขอแวะ ไลน์แมนแล้วกัน น่าจะได้สักตัวถ้าได้นะถ้าได้นะโอเคครับผมนะตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าไหมมัน มันก็ต้องคุ้มแหละคุ้มไม่คุ้มก็ต้องคุ้มแหละเพราะว่าผมรับแล้วไงใช่ไหมแล้วก็ได้ปุ๊บผมขอไม่ อ่าอยู่กดแถวนู้นนะครับผมก็จะตีเปล่ากลับมาแล้วก็เปิดแอปเอาไว้แล้วกันนะครับผมเผื่อได้ต่อแต่ว่าภาวนาไม่ให้มันมีงานแล้วกันเราจะได้กลับมาบ้านนะครับผม <laughs> นะโอเคครับคิดถึงบ้านช่วงนี้คิดถึงบ้านแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดูสินค้าก่อนนะครับผมว่ามันเป็นมันคืออะไรนะครับผมโอเคตัดภาพไปเลย ก็ตัดภาพมาค่อนข้างช้านะครับผมก็ผ่านไปชั่วโมงสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วนะครับก็มาถึงก็รอของบ้างนะครับก็เป็นธรรมดาเนาะ ไม่ใช่ว่ามารับสามโมงแล้วจะได้ทันทีนะครับไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นเนาะ ก็น่าจะเป็นอุปกรณ์มั้งครับนะ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยดีกว่านะครับผม ก็ต้องทำใจครับงานลาล่าส่วนใหญ่ก็มีงานแบกบ้างไม่แบกบ้างนะครับผม นะแต่ผมอยากได้ตัวเล็กๆอะแต่มันได้ตัวใหญ่ไปแล้วอะทำไงได้ อ่า <coughs> ก็มาขอพูดเสริมหน่อยเกี่ยวกับ งานล่วงหน้านะครับไม่ไม่ใช่งานล่วงหน้าดิพูดอีกแล้วต้องงานวันนี้นะครับก็ตัวแอปตัวแอปใหม่นะครับไม่มีไม่สามารถแบบว่า อ่าเลือกงานตอนนี้งานวันนี้หรืองานล่วงหน้าได้นะครับถ้ามันมาก็คือจะมาแบบว่า ปุ่มเดียวเลยแต่เปลี่ยนแค่สีก็คือเป็นกรอบเดียวกันนะครับผมเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนเป็นจะมีสีส้มก็คือตอนนี้แล้วก็ สีเหลืองนะครับสีเหลืองก็คือวันนี้นะครับแล้วก็สีน้ำเงินนะครับก็คือของพรุ่งนี้นะครับก็ข้อมูลพวกนี้ก็หาได้ตามพวก ข่าวสารหรือว่าเข้าไปในรายละเอียดตั้งค่าเนี่ยหาข้อมูลได้ครับผมหรือว่าเข้าตามช่องทาง ลาล่านะครับไดเวอร์นะครับเขาก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับผมนะก็ถือว่าต้องต้องกลัวไหมผมบอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับนะเพราะว่า เอองานวันนี้ <laughs> เอองานวันนี้นะครับผมโอเคครับมันตอนนี้นะครับความรู้สึกของผมนะครับก็คือว่างับกับ ก็คือว่าเออมันจะไม่เด้งมาไกลแล้วนะครับก็คือว่าอย่างเช่นเรามีหัวใจอ่ะเรามีหัวใจอยู่ที่สวนหลวงของผมอ่ะปกติมันต้องมานะครับบ่ายบ่ายหนึ่งบ่ายสองมันต้องมาแล้วต้องมียิงนะนี่คือไม่โผล่เลยนะครับไม่โผล่เลยแสดงว่า เอ่อแอปต้องการคนที่อยู่ใกล้ที่สุดให้เห็นงานแม้ว่าจะเป็นหัวใจก็ตามนะครับผมแล้วก็งานล่วงหน้าเหมือนกัน ตั้งแต่ผมรับมาเปิดแอปเกือบทุกวันนะครับเปิดแอปก็คือเปิดทำนู่นทำนี่ก็เปิดไว้นะครับเผื่อมีงานใกล้ๆเล็กๆห้าสิบอย่างเงี้ยก็แต่งตัวแป๊บเดียวแล้วก็ออกไปครับก็ไม่มีนะครับเปิดทุกวันก็ไม่เจอนะครับแล้วก็งานตัวนี้นะครับเพิ่งเคยเจอครั้งแรกตั้งแต่ผมรับนะครับตั้งแต่ผมวิ่งมาของแอปใหม่ของตัวลาล่านะก็คือครั้งแรกเลยที่เอ่อเห็นแถวบ้านแถวอื่นก็ไม่มีเลยแสดงว่ามันเอ่อแอปเขากำจัดเขต เอ่ออะไรอ่ะควบคุมอืมต้องเรียกอะไร ต้องเรียกไงรัศมีใกล้ตัวมากที่สุด เพื่อให้ลูกค้าได้งานไอ้ไม่ใช่เด็กเพื่อให้ลูกค้าได้คนขับเร็วที่สุดน่าจะอย่างนั้นมากกว่านะครับผม นะก็คงไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ